สวัสดีครับ ผมศุภพิชญ์(โยธี ชื่อเล่นบิ๊กสรุปฟันธงให้ตรงประเด็นเลยครับ ความสุขมีสองอย่างครับ สุขเกิดจากการที่ไม่เป็นหนี้สองก็สุขเกิดจากการประกอบการงานที่ปราศจากโทษ ทุกวันนี้ไม่ว่ายุคไหนยุคไฮเทคยุคให้เทคโนโลยี การประกอบการงานอาชีพสำคัญที่สุด ห้ามเป็นหนี้เด็ดขาดหนี้นั้น ถ้าเกิดเป็นหนี้เมื่อไหร่ทุกข์ใจทันทีครับ ความทุกข์ที่สุดคือ อินาทานังทุกขังโลเก นั่นเลยการเป็นหนี้เป็นทุกข์ในโลก เพราะฉะนั้นเราต้องบริหารเงินให้เป็นหนี้ทุกอย่างจะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าอยู่ที่เรา ความปรารถนาที่ไม่สิ้นสุด อยากได้โน่นอยากได้นี่คือความอยากของคนเราไม่มีที่สิ้นสุด อยากได้โทรศัพท์รุ่นใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งทุกสิ่งทุกอย่างในรอบตัวเรา ทุกคนต้องการทั้งนั้น นี่เราต้องยับยั้งจิตใจของเราให้ได้ เพราะเราบังคับจิตใจ เราไม่ได้นั่นแหละคือตัณหา ตัณหาคือความอยากอยากทุกสิ่งทุกอย่างขอบคุณครับ จบ